โอ้แล้วดูมันตากกางเกงบนสายไฟป๊าแล้วมันจะเอายังไงวะนั่นแล้วมันขึ้นไปตากยังไงก่อน นี่เจ้าเข้กินดิกินกินกินนี่เหยื่อทำไมไม่กินโอ้ยเหลือใจ น้อยนี่มนุษย์นี่บังอาจมาแกล้งเราถึงโคกแล้วเหรอนี่ต้องเจออะไรต้องโดนสักบ้าง เอ๊ะช่วยด้วย นี่น่าสมน้ำหน้า อย่างนี้นะนายจับตรงนั้นเดี๋ยวฉันจะสตาร์ทเอง ได้เลย เอ๊ะมันจะแตกไหม <laughs> หน้าดำเป็นปีเลยอุ้ยกูมึงเองไม่ใช่เหรอที่บอกกูจับแล้วหน้ากูเป็นอย่างนี้ก็พวกมึงนั่นแหละไอ้นี่พี่ค่อยๆเดินนะมันลื่นนะพี่ระวังด้วยอ๋อได้เลยระวังนะ ช่วยด้วยเอ๊ะพี่ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่โอ้นี่เป็นไงนุชเราใส่รองเท้าเนี่ยเราเท่ smart bad boy มากไหม แบบนี้สาวต้องชอบนะนี่ พี่ระวังโอ้ก็เพราะพี่ใส่หนักเกินนั่นแหละดูดิมันจะขึ้นได้ไงก็มันเยอะขนาดนั้นน่ะ
เอ๊ะมนุษย์ขอเคลียร์หน่อยนะ
แกบังอาจมากเจ้าทาสแกบังอาจรับเจ้าตัวนั้นไปอยู่กับแกอย่างนั้นเหรอแกจะให้มันเผลอนะเดี๋ยวฉันจะฆ่ามันเอง เอ้าดูสิครับพวกเขาพาบาบูนมาด้วยโอ้พี่ระวังคนข้างหลังตกนะครับแล้วไปเจอเขาจากไหนเนี่ยโอ้เจ้านี่เหรอพอดีเห็นมันมาข้างถนนก็เลยพามันมาด้วยแค่นี้นะเดี๋ยวต้องไปแล้ว พี่ทำไมเอาใส่ขนมจะเอาไปให้ใครพี่อ๋อจะเอาไปให้ลูก เอานะตอนนี้พวกคุณต้องจับดีนะเดี๋ยวผมจะพาไปท่องแกรนไลน์เอาจับแน่นๆด้วยล่ะจับแน่นๆด้วยเฮ้ยกูบอกให้จับแน่นๆไง เมื่อผมเจอเจ้าถิ่นหน้าปากซอยพูดอย่างนี้มันฉุนมันของขึ้นจริงๆว่ะคิดว่าแกเก๋ามากหรือไงฮะคิดว่าแกเก๋ามากแกตัวใหญ่และแกเก๋าหรือไงแน่จริงก็เข้ามาดิก็เข้ามาเข้ามาได้แค่วิ่งหนีนั่นหรือไงทำไมไม่เข้ามา วิธีการกุญแจล็อกบ้านง่ายๆเขาแค่เอาฝาขวดมาตัดครึ่งแล้วมาติดใส่ประตูแล้วเอาฝาขวดมาปิดก็ได้แล้ว นี่ลูกเป็นอะไรถึงร้องไห้พี่แย่งขนมหนูจริงหรือเปล่า
เปล่าหนูไม่ได้แย่งหนูแค่เอามากินแค่2ก้อนเองไม่เห็นจะเป็นไรเลย โอ้ยวันนี้ลูกชายของฉันจะใส่รองเท้าเองซะด้วยโอ้ดูดิน่ารักจังเลยเอาลูกลูกใจเย็นๆลูกค่อยๆใส่เอ๊ะใจเย็นๆเย็นๆลูกอย่าเคลื่องทิ้งลูกอย่า
ก็หนูใส่ไม่เข้าว่ะแม่ผมใส่ไม่ได้เฮ้ยเอาเลยลูกสู้ๆลูก
มันทำไมมันยกไม่ขึ้นแบบนี้ต้องหาวิธีใหม่ซะแล้ว1 2 3
เมื่อมาเล่นบ้านเพื่อนและอยู่กันแค่2คน
ซ้ายมา ขวามา ยุบ รันเอวซ้าย ขวาขวาโย นี่คือนวัตกรรมใหม่ของการโยกเอาโยกจะยกซ้ายยกขวาผิวไหวเอาโยกโยกโยกเรียกผู้โยกว่าไงจะรูปหล่อสนใจไหมจ๊ะมายกด้วยกันนะจ๊ะก่อนที่เราจะกลายเป็น KFC โอ้ยดูจากสภาพขนตากูแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะเนี่ยโอ้ลมเอ๋ยโอ้เจ๊ก็พัดมาดีดีหรอกพัดแถพัดหวานะโอ้ยก็มันอยากสวยอยากงามมาเนาะก็เลยมาแต่งมาสามมิติหนูอุ้ยลมเนาะขนตาก็จะไปก็ขึ้นกับเวลาตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายเครื่องสำอางแล้วนะดีที่ขนตาเราไม่ปลิวนะนี่เขาเรียกว่าที่ปัดแก้มนะคะและที่ปัดขนตาด้วยและเราก็จะซื้อทั้งหมดและตอนนี้นะคะเราซื้อของเสร็จแล้ว ขนตากูนี่คือเหตุผลที่ผมเริ่มทำงานบ้าน วันนี้ทำไมฝุ่นมันเยอะจังดูเท่าไหร่ก็หมดสักทีต้องไปทางนู้นแล้วได้เวลาตากผ้าวิวตากผ้าแล้วก็ได้เวลาไปทิ้งขยะถูพื้นถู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 แล้วก็เข้าห้องครัวทำความสะอาดครัวทำความสะอาดโต๊ะเสร็จเรียบร้อย
ไม่ นี่มนุษย์มองมันอย่างนี้แกมีปัญหาใช่ไหม
เปล่าครับ
ถ้าแกมีปัญหาก็เข้ามาเลยดิยังจะมองอีก
ใจเย็นๆครับลูกพี่เราเปล่านะมนุษย์
ยังไม่เลิกมองอีกเหรอ ดูดิมันทำอะไรเนาะเข้าใกล้กูขอร้องอย่ามาเข้าใกล้กูเลยมึงไปไปเดี๋ยวนี้ชิวๆไป ไปเหี้ยกูกลัวไอ้สัส ไปไปเดี๋ยวนี้เหี้ยกูจะตกอยู่แล้วเนี่ยเหี้ยกูเกาะไม่อยู่แล้วไปชิวๆไม่ต้องมาอยู่กับกูไปไป พี่จริงหรือเปล่าพี่เขาว่าพี่นะคือต้นฉบับเสียงเทรนจาก TikTok
Oh no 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 no. <laughs> Look at this lip. Look at this nose. <laughs>
ไงจ๊ะเหมือนไหมเหมือนใน TikTok ไหมโอ้ใช่เลยครับพี่
เซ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 ไม่เมาก็เซได้นี่นะครับชีวิตวัยรุ่นเอาเยอะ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 
นี่เจรูปโลกคืนนี้มาสนใจมาดื่มเป็นเพื่อนกันไหมจ๊ะ
โอ้คุณนายสวยมากเลยครับ
ว่าไงจ๊ะ
ไปครับไปครับ
งั้นเจอกันคืนนี้นะจ๊ะรูปโลกจุ๊บจุ๊บ
เดินไปกัดหญ้าไปเหมือนผู้บ่าวเทสดีแน่นอนนี่กูนี่ยาวกว่าสาวต้องกรี๊ดแน่นอน
กูมาเป็นพวงเลย
กูนี่หล่อเทส
โอ้นี่ว่าไงมนุษย์นี่มาแข่งกับเราไหมนี่กล้ามเราใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่หรือเปล่า
เอาละครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดติดตามถ้าอยากด่าผมก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ